แผนกจัดซื้อหรือเปล่านะที่ต้องตั้งรหัสสินค้า Material Code อะค่ะ มันควรเป็นแผนกจัดซื้อค่ะ เพราะเป็นแผนกสุดท้ายที่ต้องซื้อ มันจะรู้ว่าซื้อแน่ๆล่ะกับสินค้าตัวเนี้ย แต่ถามว่าแผนกอื่นตั้งได้ไหม ตั้งได้ค่ะ เพราะครูอยู่มาหลายที่ มันก็ไม่ใช่แค่ว่าจัดซื้อที่ตั้ง บางที่ฝ่าย production เป็นคนตั้ง บางที่ฝ่ายบัญชีเป็นคนตั้ง แล้วหลายๆที่ก็คือจัดซื้อ แต่ถ้าให้ครูบอกมันควรเป็นจัดซื้อค่ะ เพราะจัดซื้อเป็นคนระบุคนสุดท้ายว่าสินค้าตัวนี้จะเอาแน่ แล้วพอตั้งรหัสปุ๊บมันได้ใช้แน่ๆกับสินค้าที่จะซื้อตัวเนี้ย แต่ถ้าแผนกอื่นตั้งบางทีมันอาจจะยังไม่ได้ซื้อ ก็ตั้งไว้เออคิดว่าจะซื้อ แต่ไม่ได้ซื้อกลายเป็นว่ารหัสนั้นมันก็ยังไม่ได้ถูกใช้ มันก็อยู่อย่างนั้น ถ้าให้ครูบอกตรงนี้ควรเป็นจัดซื้อค่ะ ตอนที่ครูทำระบบ อี อาร์ พี อยู่บางบริษัทเนาะ มันยังไม่ได้ใช้ อี อาร์ พี ทำงานโดย Excel ทำงานโดย Express เนี่ย พอเอาระบบ อี อาร์ พี มาจับเนี่ย ครูเป็น Head อยู่ในจัดซื้อใช่ปะ ครูก็ต้องเป็นคนรวบรวมข้อมูล หนึ่งในนั้นคือรหัสสินค้าที่ครูต้องรวบรวม นอกจากผู้ขายแล้ว รหัสสินค้านี่แหละค่ะ ที่ครูต้องทำข้อมูลขึ้นมา ส่วนรหัสที่มันเป็นการตั้งรหัสเป็นตัวเลขอะไรนั้น เดี๋ยวระบบโปรแกรมเขาจัดการ แต่จัดซื้อจะเป็นคนรวบรวม แล้วพอหลังจากที่ขึ้นระบบเสร็จ คนที่จะตั้งรหัสใหม่ก็เป็นจัดซื้อที่ตั้ง ตอนที่ครูทำนะ ครูเลยบอกคุณว่าจัดซื้อเป็นคนตั้ง ตั้งรหัสเนาะ มันไม่ได้ยากค่ะ การตั้งรหัส ยิ่งเรามีระบบ อี อาร์ พี มันตั้งง่ายมาก แค่เราเข้าใจโครงสร้างว่า อ๋อ ตรงนี้มันเชื่อมโยงมาแบบนี้ อ๋อ มันเชื่อมโยงไปแบบนั้น เพราะแต่ละโปรแกรมการเชื่อมโยงมันจะไม่เหมือนกัน แต่มันก็คล้ายกันแหละ เฮ้ย ตั้งรหัสตรงนี้ แล้วมันจะย้อนไปหาแบรนด์ มันจะต้องมี ศูนย์ หนึ่ง ถ้าไม่มีแบรนด์มันจะ ศูนย์ ศูนย์ อะไรเงี้ย อันนั้นคือเจาะไปตัวระบบเนาะ ไอ้เจาะไปตัวระบบอะตอนที่เราทำงาน เดี๋ยวพวกรุ่นพี่หรือเพื่อนร่วมงานเขาจะสอนเราอีกที มันโปรแกรมไม่เหมือนกัน แต่เนี่ยที่ครูบอกคุณอะเฮ้ย มันควรเป็นจัดซื้อที่ตั้ง เพราะว่ามันจะซื้อคนสุดท้ายละ มันได้ใช้แน่นอน ไอ้การตั้งนั้น ตั้งก็ไม่ได้ยากอย่างที่ครูบอก งานบางอย่างถ้าเราปัดไปเงี้ย คนอื่นก็จะมอง โอ้โห ส่งอะไรมา มันก็ไม่รับ ไม่รับ ไม่รับ มันก็ต้องดูด้วยว่า เออ อันเนี้ยมัน มันควรเป็นชั้นจริงๆนะ อันไหนที่มันควรเป็นของเรา เราก็บอก เออ อันเนี้ยของเรา แต่อันไหนที่มันไม่ใช่ ก็ เออ อันเนี้ยไม่ใช่ อย่างเช่น การรับวางบิล อย่างเช่น การรับสินค้าเข้าไปในระบบทำ จี อาร์ การรับของเวลาซัพพลายเออร์มาส่งของ พวกเนี้ยครูมองว่ามัน มันไม่ควรเป็นจัดซื้อ อย่างรับวางบิลก็ควรจะเป็นบัญชี การรับสินค้าเข้าระบบก็ควรจะเป็นคนใช้ของ เป็นฝ่าย store ที่เขารับ รับเสร็จก็ทำบิลส่งให้บัญชี บัญชีก็รับวางบิล ก็ทำ next step ของเขาไป เดบิตเครดิตทำจ่าย อันนั้นครูมองว่ามันก็ต้องเป็นแผนกดังกล่าว แต่ถ้าเป็นการตั้งรหัสสินค้าครูมองว่าเป็นจัดซื้อ จัดซื้อควรตั้ง เพราะจัดซื้อเป็นด่านสุดท้ายจะตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อสินค้าตัวนี้แน่ๆไหมอ่ะถ้าซื้อแน่ตั้งเลย ได้ใช้แน่นอน มันจะไม่ไปลกในระบบบางทีถ้าแผนกอื่นตั้งมันยังไม่ได้ใช้ไงกลายเป็นว่ารหัสสินค้าตัวนั้นก็ไม่ได้ถูกใช้ เพราะยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อจริงๆ อ่ะ ตรงนี้ครูบอกคุณไว้เนาะ ในการตั้งรหัสสินค้าตัวอย่างรหัสมันต้องตั้งยังไงที่มันตอบโจทย์กับบริษัทเราครูสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะครูตั้งรหัสให้คุณดู แล้วมันจะไม่ซ้ำกันเลยในรหัสพวกนั้น แล้วมันจะดูออกอย่างง่ายๆด้วย อ๋อ อันนี้เป็นสินค้าหมวดนี้ มันเป็นรหัสนี้ อ๋อ สินค้าหมวดนั้นมันเป็นรหัสนั้น มันจะดูง่าย แล้วมัน adapt ใช้ได้กับทุกระบบโปรแกรม ยิ่งบริษัทคุณไม่ได้มีระบบโปรแกรมอะไรใช้ Excel ใช้ Excel ไอ้พวกเนี้ยก็ยิ่งตอบโจทย์คุณเลย เพราะมันสามารถเอาไปเชื่อมโยงกับสูตรต่างๆได้ง่ายเลย ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ เครื่องมืออะไรที่มันจำเป็นกับคุณ ก็จงไขว่คว้าเข้าหาตัว เพราะมันจะช่วยคุณได้และช่วยบริษัทได้ ครูขอให้คุณโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจครูธัญญาค่ะ